เส้นทางถนนพหลโยธินเริ่มตั้งแต่กิโลเมตรที่ 55-56 ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปจนถึงกิโลเมตรที่ 66-77 ตำบลสนับทึบอำเภอวังน้อย เขตติดต่ออำเภอหนองแคคล่องตัวเป็นช่วงๆ จะติดยาวช่วงหลักกิโลเมตรที่ 66 หน้าตลาดวังน้อยไปจนถึงทางต่างระดับวังน้อย ไปจนถึงโค้งบัวชม ขาขึ้นสระบุรี การจราจรติดยาว การจราจรหนาแน่นค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงต้องอำนวยความสะดวกต่อประชาชนที่เดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยมีการเปิดเป็นช่องทางพิเศษให้การจราจรคล่องตัว ส่วนบริเวณทางต่างระดับบางปะอินถนนพหลโยธินมุ่งหน้าอำเภอวังน้อยตั้งแต่กิโลเมตรที่ 51 มีรถสะสมเป็นจำนวนมากเช่นกัน แต่ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงสทร1และเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.วังน้อยได้ร่วมอำนวยความสะดวกเช่นกัน และคาดว่าในช่วงเย็นและค่ำยังคงมีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางกลับกันอย่างต่อเนื่องค่ะ บรรยากาศการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดวันแรกของเทศกาลสงกรานต์บนถนนพหลโยธินขาขึ้นหรือถนนทางหลวงหมายเลข 117 ช่วงนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกพบว่าปริมาณรถหนาแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทางรถยนต์ส่วนตัวรถบรรทุกและรถโดยสารประจำทางมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปยังจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนทำให้บรรยากาศการจราจรบนถนนสายดังกล่าวคึกคักทั้งนี้พบว่ารถใช้เส้นทางต่างเพิ่มความระมัดระวังในการขับรถเนื่องจากปริมาณรถนั้นเพิ่มมากขึ้นทำให้วิ่งด้วยความเร็วได้ไม่มากโดยเฉพาะบริเวณสี่แยกหนองอ้อตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นสี่แยกหลักที่ผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวมักใช้ในการเลี่ยงเมืองพิษณุโลกพบว่ามีปริมาณรถติดขัดสะสมเพื่อรอเข้าสู่เส้นทางมุ่งหน้าสู่แยกอินโดจีนมุ่งไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยทั้งนี้คาดการณ์ว่าปริมาณรถในการใช้เส้นทางดังกล่าวจะเพิ่มมากขึ้นจนถึงช่วงค่ำของวันนี้ สภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดพาความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ใครที่เดินทางเที่ยวทะเลในช่วงวันหยุดอ่าวไทยตอนล่างวันนี้ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยขณะที่ภาคเหนือในวันนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด 36-42 องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ 40.7 องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครในวันนี้อุณหภูมิสูงสุดถึง 40 องศาเซลเซียสค่ะ